โอเคครับ มาต่อกันครับ อ่า คติใหม่ดีกว่า คือเล่นตรงไหน จบตรงไหนก็เล่นต่อจากตรงนั้น แต่ผมเหมือนแอบโกงนิดๆ คือแนวโปเกมอนจากอีก world นึงมา อีกภาคนึงมา มันก็โกงจริงๆนั่นแหละ เนี่ย ได้มา ไอ้แคคลี่ก็น่าสนใจ อ่า เราจะไปต่อกันก็คือ แต่ผมจะไม่ใช้ก่อนนะ ผมจะไม่เอาออกมาใช้ก่อน จะเอาไว้ใช้ตอนฟาร์มเลเวลอะไรแบบนั้นนะ แต่ก็เหมือนโกงเลย โอ้โทกะ นี่เพื่อนลูกเหรอจ๊ะ นิโมนาสินะ อะไรประมาณนั้น อ่า ผมพูดตรงๆแล้วผมตกอังกฤษ อ่า โทกะเป็น ความเหมือนเพื่อนที่ดีหรือเปล่า ไม่รู้ ผมตกอังกฤษ บอกกันมาได้ อ่า ลูก แม่ภูมิใจมากที่ลูกมีเพื่อนแล้วก็จะได้ย้ายเข้าไปในโรงเรียน อะไรประมาณนั้นน่ะ ลูกคงจะได้พบกับการผจญภัยที่น่าสนุก นั้น อ่า และลูกจงรู้ไว้ถ้าเกิดมีเรื่องอะไร บ้านพร้อมต้อนรับเสมอ อ่า แล้วก็โปเกบอลห้าลูก ใช่ป่ะเมื่อกี้ อ่าฮะ มดขึ้นจอครับทุกคนทำไงดี อะไรหวานขนาดนั้นวะจอกู <laughs> โอเค อ่า ผมทำทดสอบระบบ Let's Go เฉยๆ อ่ะ อ่ะ เรามาเรียนรู้โปเกมอนกันก่อนนะครับทุกคน กับ คาเรียนของนิโมนาฮะ อ่า อย่าพูดเรื่องเรื่องโปเกมอนว่ามันจะเดินอยู่ตาม แมปแบบปกติเลย อันนี้เสร็จแล้วนางก็จะให้โปเกบอลกับเรา แม่สรุปให้แค่แซนด์วิชใช่ปะ อ่า มาชองมาชอง อ่ะฮะ กด X ได้ ถ้าทำให้เหลือน้อยมันจะโอกาสติดมากขึ้น แต่ผมบอกไว้เลยว่าไอ้ช่วงแรกแนะนำให้ปาบอลสู้ไปมัน ได้เลเวลเท่ากันนั่นแหละ รู้สึก อ่า แต่ผมแนะนำว่าให้ปาบอลดีกว่า เพราะมันโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ช่วงแรก ของโปเกมอน อ่า วันนี้ ง่วงนอนอ่ะ ตอนนี้เป็นเวลา ไม่ตั้งชื่อ หกโมงเย็นครับ ผมได้โปเกบอลมาเพิ่มอีกสิบลูก โอเค อ่า เราจะเจอกันตรงนู้น อ่า สามารถ กดตัวนี้ ก็ปา เออ แซด อาร์ เรียกกลับมาก่อน ผมจะขอเก็บอนุญาตเก็บมาช้องก่อนนะครับ อ่า ช่วงแรกจะขอเป็นเกียโรฮะล้วนๆก่อนเลยแล้วกัน อุ๊ย ไม่ได้ว่ะ อ่ะ อันนี้ ความรู้สำหรับคนที่เล่นแล้วก็คือ ถ้าเรากดลบที่ ไอ้ Nintendo Switch มันจะเติมเลือดให้อัตโนมัติ ลืมไปมันแพ้แมลงพืชอะ แล้วก็ช่วงแรกๆก็จะก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี แชร์มาแล้วนะฮะ อ่ะ เอ็มนะบอกตอนแรกบอกให้เราไปจับโปเกมอนมาอะไรประมาณนั้นนะ ก็ซึบ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมเลย มันกรอกโค้ดตรงไหนแล้ววะ อืม ผมไปรับ ดี แอล ซี มาละ อันนี้เป็นของ เฮ้ย กูจะมาเดินเก็บของเนี่ย อ่ะฮะ โอ้ หืมเสียงจากไหนกันนะ ไหนเราลองไปหากันสิว่าเป็นเสียงโปเกมอนจากที่ไหนกัน อ่าฮะอ๋อ คือผมแปลไม่ถูกนะแต่คือเข้าใจอยู่ อ่ะ น่าจะตรงนี้แหละ อยากเล่น TikTok ก็แต่ว่ากลัวคลิปบิน อืม นี่มันเฮลดีปะ เฮลเฮลก้าดิ ร่างสองมันเฮลก้าดิ รถตอมฟอน ช่วยอย่างนั้นเหรอนั่นน่ะ หรือว่าผมใช้ดีวะแป๊บนึง โอเคผมคิดว่าผมน่าจะต้องเข้าคาสิโนก่อน ภาคโนโคไรดอนตัวนี้จะเป็นมิไรดอน อ่ะ ต้องให้อะไรอ่ะแซนด์วิช เอาไปนี่แซนด์วิชของแม่เราเลยนะ มองหน้า อืมแซนด์วิช ของอร่อย เอ๊ะ เสียงพัดลม ไม่รู้ลมเข้าหรือเปล่าตอนแรกลืมเช็คด้วย อืมไม่ได้มองเรามองถ้ำข้างหลังเราแล้วตอนนี้ อ่า เดินเดินเดิน อู้ ยังไงต่อ เอ่อ เมื่อกี้ไปเอาน้ำมา เสียงรบกวนน่าจะเข้าเยอะเลย แต่ร่างนี้มันเท่นะ อือหือ โอเค อ่า เอ๊ะ ทำไมผมกด X กด A ไม่ได้ล่ะ อ๋อ ต้องตามไปก่อน เอ๊ะ แต่หมวกภาคนี้ดูดูดีนะ สีดำด้วย โตกะ <coughs> เอโมนา เอ๊ะ โทกะ นายโอเคหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะ อ่ะ ฉันโอเคดี โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะลองหาช่วยนาย ฉันหาทางปีนขึ้นไม่ได้เลยจากตรงนั้นอะ เอ๊ะ แล้วโปเกมอนที่มากับนายตัวอะไร วิ อยากจับไอ้ตัวนั้นน่ะ แต่มันวิ่งทะลุพื้นไปแล้ว เห็น เห็นไอ้ตัวข้างบนไหมป่ะทุกคน ถ้ามันลงมาจับได้นะ น่าจะเท่น่าดู แต่ข้างบนผมเช็คแล้วมันไม่มีทางหยอดลงมาเลยอะเฮ้ย หมามาก่อน อุ้ย น้องจะขู่เราวะเนี่ย กินน้ำแป๊บ แป๊บนึง ของอยู่หลังเสาไหนวะ อ่า อือหือ หางคือเท่มาก ทำไม เสียงมันเหมือนมีเสียงซ่าเข้ามาตลอดเลยวะ ไม่ใช่เสียงผมอะแต่เป็นเสียงจากเกมโปเกมอน ผมหวั่นๆ อันนี้เรากดโจมตีไปมันก็ไม่มีผลอะไรนะ เพราะยังไงเราก็แพ้ทางอยู่แล้ว มันเป็นมืดไฟอะ ส่วนเราเป็นไอ หญ้ากับมืดมั้ง รู้สึกร่างต่อไป อันนี้ไม่รู้นะ ช่วยดีกว่า ออกไป ได้ลาหมามู อืม มาเพิ่มเหรอ ว้า ดูแล้วเจ้านั่นคงไม่ปลอดภัยสินะ <laughs> ภาคแบบเบียวๆซะเลย งั้นก็ไปกันเลย เฮ้ กระโดดขึ้นมาทางนี้เลย ยอดเยี่ยม <laughs> ถ้าแหลกๆหน่อยก็ขอโทษด้วยพอดีผมใช้โปรแกรม Action ในการอัด อ่า เออ น้องอ่อนแรง อ่าฮะ อ่าฮะ รู้สึกว่าเขาจะเพิ่มเบอร์ติดต่อไว้ใช่ปะนี่ เราก็ได้ พี เอ็ม มา ชึบ อืม ผมดูแล้วคลิปนี้น่าจะต้องจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ งั้นก็ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน See you. Goodbye.